มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มาแล้วเลขพิธางวดวันที่ 1 กรกฎาคม ถ้าถูกอีกตั้งสำนักไปเลยนะพ่อ หาไม่ได้แล้วค่ะ เลขพิธามาแรงกว่าที่คิด งวดนี้เลขเบิ้ลแน่ๆค่ะ หลังจากงวดที่แล้วคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ถูกรางวัลเต็มๆเลขท้าย 2 ตัว 30 ทำเอาชาวโซเชียลต่างจับตามองว่างวดนี้คุณพิธาจะมีเลขอะไรมาฝากอีกใช่ไหมคะ และงานนี้ก็มีคนที่ไปโฟกัสตัวเลขคุณพิธาโพสต์แสดงความยินดีกับเอสกันตพงศ์ที่ฟื้นขึ้นมา และโพสต์ภาพปีนหน้าผาด้วยกันนะคะ งานนี้มีชาวโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์โฟกัสตัวเลขระบุว่าคุณพิธาใบ้เลขอีกแล้ว งวดหน้า 33 ไม่รู้จะซื้อติดไว้ก่อนแหละ ฮ่าฮ่าฮ่าออกอีกนี่ต้องตั้งสำนักข้างๆทำเนียบแล้วค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ